ยหนูเยอะน่าเบื่อจริง
Oh my god.
วันนี้เรามีวิธีกำจัดเจ้าหนูตัวร้ายที่เข้ามาคอยกัดกินทุกอย่าง แถมยังสกปรก มีเชื้อโรคด้วย น่ารำคาญสุดๆ แค่ใช้พรรณไม้ดอกสวยต้นนี้ แต่หนูเกลียดมาก ต้นไม้ต้นนี้ หนูไม่ชอบ แต่เราชอบ ต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อว่า ต้นยี่โถแคระค่ะ
Yes.
ราคาขายกันตามท้องตลาดประมาณต้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมหนูมันไม่ชอบต้นยี่โถ ก็เพราะว่าต้นยี่โถมีกลิ่นค่ะ จึงไม่ถูกกับระบบประสาทการรับกลิ่นของหนู วิธีการง่ายๆก็คือนำต้นยี่โถมาปลูกประดับบ้าน แล้วก็ตัดแต่งกิ่งของยี่โถนำมาตากแห้งไว้ค่ะ แล้วก็มัดรวมกัน นำไปวางไว้บริเวณที่มีหนูค่ะ แต่ต้องเปลี่ยนไม้ยี่โถทุกๆสามเดือนนะคะ เพราะกลิ่นเขาจะหายไปค่ะ
Wow!
อ๋อ ไม้ไล่หนูที่เขาขายกัน มันทำมาจากต้นยี่โถนี่เอง บางคนซื้อมาไล่แล้วไม่ได้ผล นั่นก็เพราะว่ากลิ่นเขาหมดไปแล้ว มันเป็นไม้เก่าค่ะ ต้นหรือว่ากิ่งของยี่โถ เมื่อโดนตัดหรือว่าหัก ก็จะมีน้ำยางสีขาวไหลออกมาค่ะ แล้วก็จะมีสารที่ออกฤทธิ์คล้ายๆกับยาในกลุ่มดิจิทาลิสนะคะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ สามารถนำมาใช้ฆ่าหรือว่ากำจัดหนูได้ค่ะ ส่วนใบเปลือกแล้วก็ดอกของยี่โถ ก็สามารถนำมาใช้กำจัดแมลงได้อีกด้วยค่ะ เนื่องจากลำต้นและก็น้ำยางจากทุกส่วนของยี่โถที่มีสารพิษชื่อว่าดิจิทาลิสเนี่ยนะคะ ทำให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุในปากและกระเพาะอาหารก่อน แล้วตามไปด้วยอาการอาเจียน ท้องเดิน ปวดศีรษะ แล้วก็ปวดท้อง ถ้ารับประทานเข้าไปมาก แล้วล้างท้องไม่ทัน สารพิษก็จะถูกดูดซึมผ่านทางลำไส้ และแสดงพิษต่อหัวใจ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าทุกส่วนของดอกไม้งดงามต้นนี้ล้วนเป็นพิษ ก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีและยาพื้นบ้านนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน อย่างเช่น นำใบมาต้มรับประทาน ลดอาการบวม แก้ไข้มาเลเรีย ดอกใช้แก้อักเสบปวดศีรษะ ทำให้แห้ง เป็นยาไล่แมลง ทำนองที่ว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง หรือว่าพิษต้านพิษนั่นเองค่ะ เอาละ ทีนี้เรามาดูลักษณะของยี่โถกันบ้างนะคะ ที่นำมาให้ชมกันในวันนี้จะเป็นยี่โถแคระนะคะ เนื่องจากสถานที่เราไม่ได้มีกว้างมากมายนะคะ จึงเหมาะสำหรับต้นยี่โถแคระนะคะ ยี่โถแคระเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นไม้พุ่มค่ะท่านผู้ชม มีอายุได้หลายปีเลยนะคะ มีความสูงสุดได้ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งค่ะ ในขณะที่ต้นยี่โถปกตินะคะ เขาจะมีความสูงได้ถึงสองเมตรครึ่งนะคะ แต่ว่าบางสายพันธุ์เนี่ยอาจจะสูงได้ถึงหกเมตรเลยทีเดียวนะคะ เช่นสายพันธุ์ยี่โถดอกแดงเป็นต้นค่ะ ต่อมาจะพาท่านผู้ชมมาดูลักษณะลำต้นของต้นยี่โถนะคะ เขาจะมีลักษณะลำต้นตั้งตรงค่ะ แต่กิ่งก้านอยู่ที่บริเวณโคนต้นค่ะ เป็นพุ่มกว้างเลยนะคะ เปลือกสีน้ำตาลเข้ม ส่วนกิ่งอ่อนสีเขียวค่ะ ทุกส่วนของต้นยี่โถจะมีน้ำยางสีขาวขุ่น คล้ายกับน้ำนมค่ะ ดินที่เราจะนำมาใช้ปลูกยี่โถ แล้วทำให้ยี่โถเขามีการเจริญเติบโตดี มีดอกดก ควรจะเป็นดินร่วนนะคะ มีความโปร่ง แล้วก็มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ และเป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ เนื่องจากถ้าหากว่าดินเก็บน้ำมากจนเกินไป จะทำให้รากของต้นยี่โถเน่า แล้วก็ตายได้ค่ะ และนี่ก็คือต้นยี่โถแคระที่ปลูกลงในกระถาง แล้วออกดอกได้ทุกวันเลยค่ะ ดอกก็หอมหอมนะคะ สีก็สวยสวยค่ะ และต่อไปนี้เราจะพาไปดูใบค่ะ ดูใบของยี่โถแคระนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงเวียนสลับออกเป็นกระจุกแน่นเลยค่ะที่ปลายกิ่งนะคะ ใบเรียวรูปหอก รูปแถบหรือว่าขอบขนานนะคะ ปลายใบเขาจะแหลมค่ะ โคนใบจะสอบแหลมนะคะ ขอบใบเรียบ แผ่นใบหนา เกลี้ยงแล้วก็เป็นมันค่ะ ส่วนแผ่นใบด้านบนจะมีสีเขียวเข้มค่ะ ใต้ใบสีจะซีดกว่าด้านบนเล็กน้อยนะคะ เส้นกลางใบชัดเจนมากเลยค่ะ สีเขียวอ่อน ส่วนด้านหลังใบจะมีลักษณะสวยแปลกตาดีเหมือนกันนะคะ คือแบบนี้ค่ะ
Uh-oh.
ส่วนวิธีการเพิ่มจำนวนต้นยี่โถ ก็คือการขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ เราสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่น วิธีที่หนึ่งคือการตอนกิ่งค่ะ พันไม้หอมที่ขยายพันธุ์ง่าย และเจริญเติบโตเร็ว ต่อมาจะเป็นวิธีที่สองนะคะ ก็คือการปักชำกิ่ง ซึ่งเป็นวิธียอดนิยมค่ะ โดยเฉพาะเพื่อการค้าที่ต้องการจำนวนมากๆ โดยการตัดกิ่งยี่โถที่เป็นต้นอ่อน นำใบที่ติดกิ่งออกให้เหลือประมาณ สามถึงสี่ ใบ นำกิ่งไปแช่น้ำสะอาด เช่นในขวดพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้จนกว่ารากจะงอก หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน จะต้องหมั่นเติมน้ำให้จมตำแหน่งที่เกิดรากอยู่เสมอนะคะ เมื่อรากงอกแล้ว ก็สามารถนำไปปลูกลงในกระถางได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีการที่สามนะคะ ก็คือการเพาะเมล็ดนั่นเองนะคะ โดยผลของยี่โถเนี่ยเขาจะเป็นฝักค่ะ แห้งนะคะ เมื่อแก่เนี่ยเขาจะแตกค่ะ แตกเป็นแนวเดียวกันเลย เมล็ดยี่โถเนี่ยจะมีลักษณะแบนแล้วก็รีค่ะ มีขนละเอียดปกคลุมตลอดเมล็ดเลยนะคะ ยี่โถจะมีเมล็ดคล้ายๆกับชวนชมค่ะ เพียงแต่ว่าขนาดของเมล็ดจะเล็กกว่าเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งต้นยี่โถเนี่ยนะคะ เขาเป็นพันไม้หอมที่ต้องการแสงแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ ต้องการน้ำในระดับปานกลาง ดังนั้นการปลูกก็ควรจะดูเรื่องแสงแดดเป็นสำคัญค่ะ ยี่โถมีหลายสีด้วยกันนะคะ มีทั้งชนิดดอกซ้อนแล้วก็ดอกลาค่ะ หรือว่าดอกชั้นเดียวนะคะ ชนิดดอกซ้อนก็จะมีกลิ่นหอมมากกว่าชนิดดอกลานะคะ เพราะฉะนั้นในการเลือกซื้อยี่โถมาปลูก ก็ควรจะเลือกซื้อต้นที่มีดอกติดมาด้วยแล้วนะคะ เพื่อช่วยป้องกันการผิดพลาดค่ะ ในกรณีที่ต้องการปลูกยี่โถเพื่อให้ออกดอกที่สวยงาม จะต้องทำการตัดแต่งกิ่งแขนงเล็กๆออกค่ะ ยี่โถเนี่ยเขามีข้อดีก็คือออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เป็นพันไม้หอมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากนะคะ การดูแลปลูกเลี้ยงก็ง่าย ไม่ค่อยจะมีโรคแล้วก็แมลงรบกวนสักเท่าไหร่นะคะ ทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีอีกด้วยค่ะ มาค่ะ จะพามาดูดอกยี่โถใกล้ๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม ลักษณะของดอกยี่โถเนี่ยเขาจะออกดอกเป็นช่อแบบช่อกระจุกเชิงประกอบนะคะ ออกที่ปลายกิ่ง ดอกสีชมพูอ่อนนะคะ แต่จริงๆมีหลายสีนะท่านผู้ชม ลักษณะของกลีบดอกของเขาจะมีโคนเชื่อมติดกันเป็นหลอดค่ะท่านผู้ชม รูปแรค่ะ แล้วก็ปลายดอกหรือว่าปลายกลีบเนี่ยนะคะ มันจะแยกเป็นห้าแฉกค่ะท่านผู้ชม มีเกสรเพศผู้จำนวนมากเลยนะคะ สีชมพูค่ะ และที่สำคัญนะคะ เข้าใกล้เนี่ยมีกลิ่นหอมหอมค่ะ หอมอ่อนๆชื่นใจดีค่ะ ต้นยี่โถเนี่ยนะคะ สามารถที่จะปลูกได้ทั่วทั้งบริเวณบ้านนะคะ เนื่องจากสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีในทุกสภาพพื้นดินและอากาศค่ะ แต่เพื่อให้มีความเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็มีคุณภาพนั้นนะคะ ควรจะเลือกพื้นที่ที่สามารถให้แสงแดดส่องถึงได้ตลอดทั้งวันค่ะ หรือว่ารับแสงแดดยามเช้า จนถึงเที่ยงอย่างเต็มที่นะคะ ควรจะเป็นบริเวณที่มีการระบายน้ำที่ดีค่ะ เนื่องจากป้องกันการขังของน้ำนั่นเองค่ะ ที่จะนำไปสู่การเน่าของรากต้นยี่โถได้ค่ะ ยี่โถเนี่ยนะคะ นิยมจะนำมาเป็นต้นไม้ที่ปลูกเพื่อล้อมรั้วค่ะ หรือว่าปลูกเป็นแนวนะคะ หรือปลูกล้อมโคนต้นไม้ก็ได้ค่ะ ปลูกใส่กระถางสวยๆแบบนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย หากมีการรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลดีๆนะคะ เราจะเห็นดอกเขาทุกวันเลยค่ะ ก็เพราะว่ายี่โถเขาจะออกดอกให้เราได้แทบทุกวันนั่นเองค่ะ เรื่องความเชื่อ ยี่โถเขาก็มีเหมือนกันนะคะ ความเชื่อโบราณเชื่อว่าหากบ้านไหนที่มีลูกหลานที่ดื้อรั้น พูดจาไม่ฟังไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ให้ปลูกต้นยี่โถจะช่วยส่งเสริมให้ลูกหลานเชื่อฟังแล้วก็สั่งสอนง่ายค่ะ กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตาม รับชม กดไลค์ กดแชร์ sarathai ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ